เอ้ยน่ารัก
อันนี้มันเหมือนสำหรับคนแบบมีเจ้าของแล้วอะครับมีหัวใจติดให้ผมบ้างดีครับได้ไหมครับ
อุ๊ย ได้ค่ะ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็ click clack pow on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ได้กลับตัวกลับใจแล้วนะครับว่าจะไม่เป็นโจรวันหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้โดนโอเวอร์ลากไปนะครับก็แบบมันหวั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกลัวอาวุธหายผมก็เลยเอาปืนไปเก็บแล้วในตู้นะครับแต่ว่าวันเนี้ยพี่ก็จะมาทำการจีบสาวนะครับหลังจบ stream มาใช่ไหมครับทุกคนผมก็ได้ไปปล้นต่อเว้ยแต่ทีเนี้ยผมไปปล้นที่เลเบลไปปล้นไก่เบลอ่ะคนชื่อเบลที่อยู่เสียไม่ได้อะครับน้องชายอ่ะมือซ้ายผมเลยเนี่ยคนเนี้ยแบบยอมแบบอาวุธหายพร้อมผมเลยอะประมาณนั้นแหละครับคนดูก็วันนี้ก็จะไปจีบสาวนะครับที่ผมหมายปองเอาไว้นะครับคือเขาเป็นหมอนะแต่แบบเสียงขาวมากผมก็เลยต้องแต่งตัวหล่อๆนะครับหล่อพอยังแบดพอยังส่วนตรงข้ามผมก็เป็นไอเบลนะครับน้องชายผมมือซ้ายแล้วเสียงมันหล่อๆด้วยคือผมจะทำเสียง boxing นะครับอย่างเงี้ย ฮัลโหลครับ คุณหมอชื่ออะไรครับ คือผมต้องดึงลูกกระเดือกตัวเองด้วยนะครับเพื่อแบบดัดเสียงอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละครับคนดูแต่ว่าเขาชื่อคุณหมอติ่มซำนะครับผมจุดหาเขาแล้วเขาบอกว่าครับผมบอกว่ามายังครับอยู่ไหมมาแล้วครับอยู่โรงพยาบาลผมขอเวลาเขา10 นาทีคือเขาไม่รู้นะครับว่าผมมาแต่งตัวหล่อตอนแรกผมแต่งตัวแบบไปปล้นเขาเห็นสภาพผมแบบนั้นเลยมั้งโอเคเดี๋ยวผมจะขอโทรหาเขาก่อนละกันมันเป็น6 โมงด้วยคือ6 โมงอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีเว้ยเวลาปล้นมันแบบง่ายอ่ะตำรวจน้อยจริงๆก็เลยชอบแนะนำนะถ้าใครเล่นที่วอซิตี้นะ
อ๋อ
มาปล้น 6-7 โมง
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับเนี่ย
โรงพยาบาลครับ
แล้วว่างป่ะครับแล้ว
ครับว่าง
ผมไปหาได้ป่ะครับวัดไปหาได้ไหม
ครับได้ได้ครับได้
โอเคครับเจอกันนะ
ครับครับผม
คือผมเจอกันแค่ที่โรงพยาบาลทะเลทรายนะจริงๆเจอโรงพยาบาลที่ทะเลทรายด้วยผมไปเป็นโจรไก่เบลอะโดนตีตายคาไอ้เรเบล 2.0 น่ะเปิดรถคู่ใจมาก่อนครับ นี่ฮัลโหลน้องชายพร้อมยังวันนี้
อ่ะ เอาแล้วพี่
พี่นัดสาวคนหนึ่งไว้ว่าน้องชื่อติ่มซำอะจำได้ปะหมออะฮัลโหลน้องเบล
จำได้พี่ ว่าไงพี่
มึงว่าในเมืองเนี้ยมันจะรู้เปล่าวะว่า BF คันสีขาวเนี่ยเป็นโจร
โอ้โหรู้ทั้งเมืองอะพี่เราออกงานทั้งวันอะ
คือผมออกงานทั้งวันเลยนะครับคนดูคือใช้แต่ BF เนี่ยคือทั้งเมืองอ่ะปล้นเว้ยเขาใช้แต่พวกรถ4ประตูไม่งั้นก็ รถ4ล้อไม่4ประตูก็4ล้ออ่ะมอไซค์ก็น่าจะ BF เหมือนกันแหละครับแต่ว่าของเขาก็น่าจะปล้นแบบครั้งสองครั้งเนาะเบลเนาะ
ใช่พี่แต่เราตลอดเลย
เอาหน่อยไหมแท็กซี่อ่ะ
เอาดีเอาดีเอา
ใจเย็นใจเย็นวันนี้พี่มาหาสาว
โอเค มาหาสาว
เฮ้ยลืมเอาดอกไม้มาให้เขาว่ะเฮ้ยเอ้ย
โอ้ไปซื้อเลยไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบหน้าเขาให้ดอกกุหลาบเขานี่ผมแต่งตัวหล่อด้วย
แล้วเราต่อไปให้ที่ไหนพี่
ใครมาวะน่ะไอ้เหี้ยบ้องไอ้สัสตำรวจดำหยอกหยอกมันไม่ดำนะโทรหาแบบเขาอยู่ไหนเนี่ยคือแบบขนาดเสียงยังน่ารักขนาดเนี้ยตัวจริงจะน่ารักขนาดไหนวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนครับเนี่ย
สามครับ
อะไรนะครับ
ห้องสาม
อยู่ห้อง3เหรอครับ
ใช่
ผมป่วยเป็นโรคหัวใจอะดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เข้ามาห้องสามเลยครับเดี๋ยวหมอดูให้
โอเคเดี๋ยวผมไปหาห้อง3ห้อง3มันคือตรงไหนอะครับคุณติ่มซำ
วิ่งเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาครับเห็นหมอวิ่งออกไปไหมตรงนั้นแหละ
โอเคครับ
ครับ
อ้าวมีหมอผู้ชายเดี๋ยวมันก็หึงอีกอะไรวะนี่ไงหมอติ่มซำ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้ผมเปิด whisper นะผมไม่อยากให้พวกเสียงนกเสียงกาได้ยินอะ
น่าสงสาร โอเค
ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกอยู่
ยังไงครับ
ผมอยากอยู่ข้างๆคุณเฉยๆครับไม่รู้จะทำอะไรทำไมหน้าตาเขาตอนแรกเขาไม่ใช่หน้าเนี้ย
อันนี้เป็นโรคหัวใจเหรอครับ
น่ารักเปล่าใช่ครับ
ให้หมอรักษาไหมครับ
แล้วเปลี่ยนจากรักษาเป็นรักเป็นรักได้เปล่าครับ
อันนี้ก็ต้องรอดูหรือเปล่า
เอาแล้ว ได้ครับแล้ววันนี้สรุปจะออกเวรไหมครับเนี่ยคือไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคุณดู
ยังออกเวรไม่ได้
ทำไมอะครับ
เป็นหมอเพิ่งได้เดือนกว่าเอง
แล้วลาสัก10 นาที20 นาทีไม่ได้เหรอครับเผื่อแบบมีแบบพวกนกกาอะไรได้ยินอย่างเงี้ย คุยข้างหน้าได้ไหมอะตรงนู้นน่ะ
ครับ
แต่ในโรงพยาบาลน่ะ
ต่างโรงพยาบาลไหมลองเอา
หลังโรงพยาบาลก็ได้ครับ ว้ายน่ารักด้วยน่ารักชะมัดเลยคุยหลังโรงพยาบาลด้วยไอ้บ้องไอ้สัตว์แกล้งเดินแบบไม่รู้จักมันเงินมันรู้แน่ว่าเป็นกูแบบเอ้ยมันรู้นะว่าเป็นผมนะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะรู้เพราะไอ้เบลมันจำได้นะมันจำไอ้เบลได้ครับผมไอ้เนี่ยหมอคนเนี้ยแพ้เสียงหล่อนะจริงๆฮัลโหลครับน่าจะแพ้หน้า31ด้วยเอาแล้วแบบเราลาพักร้อนไม่ได้เหรอครับ
มาไม่ได้ครับน่าจะต้องรออีกยศหนึ่งมั้งตอนนี้
แล้วชอบเป็นหมอเหรอ
ใช่
ชื่อติ่มซำนะครับแต่ผมไม่เคยถามอายุว่าเขาอายุเท่าไหร่
ชอบดูแลคน
แล้วดูแลตอสได้ป่ะครับ
ได้สิครับถ้าอยากดูแลก็ดูแลได้
แล้วคุณตำรวจมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อผมก็แวะเดินดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณติ่มซำครับคุณไปเจอคนนี้ได้ยังไงครับตำรวจคนเนี้ย
อ๋อก็ไปรับเคสพวกคุณไงไปรับเคสคุณตอนไงแล้วก็ตำรวจไปเจอตำรวจพอดี
อันนี้ตำรวจดำนะครับเนี่ยอ้าว
เฮ้ย
ไม่ดำครับไม่ดำ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
แล้วนี่ใครอ่ะ
ใครไปเนี่ยอุ้ยนายกไอ้สัตว์ สวิตตี้แน่นอนเลย
นายใครอ่ะ
โอ้โห
สวิตตี้แน่นอนเลยกูรู้แล้วใครคนที่ลอกกูโดนจับพี่โบ๊ทไอ้เฮ้ยพี่โบ๊ทนายกดีแล้วอายุเท่าไหร่ล่ะครับอันนี้ถามได้ป่ะครับ
บัง
ทำได้ครับทำได้
อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 19ครับ19
อายุ19ทั้งสองเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย
ผม21ครับ
ทั้งสองเลยใช่ไหมครับ
คุณหมอเอาเป็นว่าไม่ต้องคุยกับพี่คนนี้ดีกว่าคุยกับ
ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
บ้องไอ้บ้องไอ้บ้องยันแหลมเลยปะ
เอออะไรอ่ะ
คนใหญ่คนโตคุยกันเนี่ย
ไม่ก็พี่แก่แล้วว่ะแล้วพี่ไม่รู้ตัวไง
แกอะไรครับเพิ่ง21ครับ
หล่อ21
เออเพิ่ง21ครับก็ทีนะแล้วดูคุณนี่ครับคุณอายุเท่าไหร่มีหนวดมีเขาอ่ะครับผม
สมอง ไม่แต่ผมหล่อไง
หล่อก็หล่อครับ
คุยกับหนูไปคุยกับป้าหนูก่อนไหม
แล้วป้าชื่ออะไรเหรอครับ
โชกุน
อ๋อพี่โชกุนเหรอ
ใช่กับยูมิ
ที่อยู่ดูไว้อะนะ
ใช่แล้ว
อ๋อ ได้ครับได้
พี่ตอนสนิทเลยนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
พี่น้องรักเขาเลยใช่ป่ะพี่
ปาน่าจะออนอยู่มั้งครับ
ป๊าป๊ายูมิ
ลองโทรหาปาได้ไหม
อ๋อ
พี่โชกุนก็คือที่อยู่ดูไว้นะครับที่นิสัยดีๆ
เบอร์มาดีกว่าครับ
แน่
ที่ทุกคนเคยแบบ
แน่ใจว่าเวลานี้ป๊าอยู่ในประเทศหรือเปล่าหรือไม่ก็อยู่
เห็นแล้วแหละ
training อะ
น่าจะอยู่มั้งครับ
ลองดูครับ
พี่ละฝาแฝดพี่เขาเดินอะไรอ่ะ
พี่โบ๊ทน่ะดีนะผมอยากจีบเองหรือเปล่าคนดูว่าน่ารักไหมถ้าน่ารักก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะคนนี้ผ่านไหมอันนี้ไปเจอจริงๆนะเนี่ยไปเจอที่โรงพยาบาลทะเลทรายแล้ว
ว้าย
ถ้าผมขอป๊าคุณได้แล้วอะคนติ่มซำเราจะโอเคไหมอะ
ถ้าป๊าโอเคหนูก็ไม่ติดอะไรครับ
ถ้าหนูไม่ติดอะไรพี่ก็พร้อมตลอดอะพร้อม OC อะ
เอาอะไรเหรอพี่
ถ้าหนูไม่ OC พี่ก็ไม่โอเคอะ
โอ๊ย
<laughs> หยอกครับหยอกครับหยอกครับหยอก
เราก็บอกไปสิ MGX แค่ชื่อรถ
เฮ้ยอะไรอะแหลมอะไรอะบ้องไม่ไปทำการทำงานอะ
ก็ ก็ มันถูกกฎของกฎประเทศละแต่ MG ก็ไม่เคยเข้าหัวสักที
โอ้โห
ว้ายเข้าทางพี่ผมพี่ชายใหญ่
วันนี้ผมจองแล้วนะ แล้วไม่มีคนมาจีบเลยเหรอครับ
ก็มันมีมันก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะคุณแพ้หน้า31เสียง boxing หล่อๆอย่างผมหรือเปล่าฮัลโหลครับ
ก็ ไม่รู้ว่าบางคนมามาหายหาย
บัตร อ๋อคุณหายเองหรือเปล่าครับคุณติ่มซำ
ไม่เคยหายตลอดอยู่ตลอดถ้าติดงานก็หายแต่ว่าถ้าแบบว่าอยู่ก็คือตอบตลอดอะไรตลอด
คุณดูน่ารักไหม เดี๋ยวผมจะทำเสียง boxing นะครับแล้ว อยากเลิกเป็นหมอไหมอะครับถ้าสมมุติว่าคุณติ่มซำอะครับเลิกเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยเป็นประชาชนนะครับจะต้องเสียตังค์เปล่าครับ
โดนปลดไวรัสสิ
แล้วปลดไวรัสเลยเหรอวะใช่เหรอคนดู
ต้องเป็นหมอให้ครบ5 เดือนก่อน
อ๋อสอบโลหมอมาเหรอ
ใช่
จริงๆนะผมแบบแพ้ทางอะมียาแก้แพ้เปล่าครับ
พี่ตอนอยากได้แฟนเป็นหมอนี่ใช่ไหมพี่
ยาแก้แพ้
ไม่ใช่แพ้พี่แพ้ทางอะแพ้อาหารอะ
อ๋อ
ติ่มซำอะ
君の虜になってしまう。
เยอะเยอะ
ยาแก้
มียาชนะป่ะครับผมอยากชนะใจคุณน่ะ
ต้องพยายามเท่านั้นครับ
君の虜になってしまえばきっと。
พี่ผมพยายามสุดอะ
ผมจะมาหาคุณทุกวันเลยได้ป่ะครับ
ได้ครับ
แล้วอะแล้วไม่อยากเป็นประชาชนบ้างเหรอ
ก็เนี่ยก็รอเข้าเวรให้มันครบให้มันอะไรได้ก็
น่ารักไหม
ได้เลื่อนก็ได้เลื่อนขั้นแล้วก็น่าจะออกได้มั้งเวร
หลอกหลอกแล้วมีตังค์ใช้บ้างเปล่าครับ
มีครับ
ถ้าไม่มีบอกผมได้นะผมก็ฟาร์มปลาใหญ่ไปฟาร์มกับน้อง3คนครับแล้วก็คนในแก๊งครับ
โอ้โห เออ
เพราะพี่ปล่อยเช่าเรือใช่ป่ะพี่ตอน
อุ๊ยอันนี้เป็นงานใช่ครับใช่ๆปล่อยไป7คันแล้ว7ลำ7เอ๊ย7
เออ
พี่หาเงินได้วันละ500,000เลยนี่พี่ใช่ป่ะ
มาโอ้โฮไม่ใช่ขนาดนั้นน้องชายมึงอวยกูเกินไอ้เบลไอ้สัสก็ถ้าวันหนึ่งก็วันตกวันละ60,000นะครับแต่ว่าถ้า7วันก็ลดให้ประมาณ10,000-20,000อะกว่าพี่จะซื้อเรือได้พี่ขายผมแล้วผมขายทั้ง
ก็
C8 ทั้ง3คันอะขายของในแก๊งมาอีกครับเอามาลงทุนใช่ครับใช่ครับ
ก็เกินไป
เออถ้าเป็นคุณติ่มซำก็ผมไม่ต้องเช่าก็ได้ผมมาเอาไปตกปลาด้วยกันให้คุณถือลำหนึ่งเลย
เฮ้
สองต่อสองใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ไม่เดี๋ยวออกเวรได้เดี๋ยวไปตกปลาด้วย
ได้ครับแล้วอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ต่างประเทศ
อ้าวชิบหายแล้วอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศอะไรเหรอ
สวีเดนนะครับ
สวีเดนก็แค่สุวรรณภูมิแค่นั้นแหละ ขึ้นเครื่องบินไปสวีเดนก็ได้มั้งครับใช่ป่ะครับ
คือใช่ครับ
เพราะผมเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
เป็นไงบ้างคะ
แล้วก็สเปนครับ
สเปนก็เคยไป
ใช่เหรอ
ใช่
ผมอยู่แถวไอ้มาดริดอะครับตอนที่ไปอะ
วันนั้นไปเที่ยวทางไหนวะแต่น่าจะทำไม่ผิดแต่เป็นเกาะเกาะหนึ่งมั้ง
เกาะอะไร
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
เกาะแดกดีเนี่ยตอนนี้กูเนี่ยต้องเกาะแดกเขาไอ้เหี้ยเอ้ยจะเกาะแดกเขาเสือกอวดรวยไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปเนี่ยแล้วคิดจะกลับมาไทยบ้างไหมอะ
แต่นานแล้ว ก็คิดจะกลับเดี๋ยวครับ
ผมถ้ามาไทยผมขออนุญาตเลี้ยงคุณเองได้ไหมครับขออนุญาตเจอหน้าแบบในเกมอย่างเงี้ยทุกวันเลยอะเกมเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกธรรมดานะครับมันใช้ความรู้สึก
เฮ้ย
OC ล้วนๆนะครับ
เฮ้ย
อุ๊ย
君の虜になって
<laughs> กูละอายปากกูว่ะอะไรนะครับ
โอเคเลย ฮะ
เขา OC กับพี่อ่ะพี่
อะไรนะ
เนี่ยทำ 11,000แล้ว
โอเคเลยครับ
เขาตอบโอเคแล้วน่ะ
โอเคเลยครับโอเคโอเคครับแล้วไม่เรียนเหรอครับหรือว่าทำงานแล้ว
ปิดเทอมครับแล้วก็ทำงานใช่
อ๋อที่บอกทำงาน OC นะ
ใช่แล้ว
แล้วมาเล่นช่วงประมาณตอนไหนครับเที่ยงคืนเหรอ
ใช่เที่ยงคืนแล้วแต่วันนะถ้าวันไหนเข้าเช้าก็ก่อนประเทศดี6 โมงรีเที่ยงคืนก็สิงอยู่เทรนนิ่งอ่ะ
อ๋อเล่นเทนนิส
ใช่หนูจำได้พี่เคยปาดคอหนู
วาย
เฮ้ยปั่นตอนไหนอะ
ปาดเมื่อวานมั้งเมื่อวันก่อนที่โกดังสนามบินเบอร์ไหนไม่รู้
ใช่เหรอเคยปั่นเหรอ
ใช่
ต่อก็ตึงเกิน
ใช่หนูจำได้อยู่ดีก็ปาดอยู่ดีก็ปาดคอหนูเลย
พี่อยากปาด พี่อยากปาด พี่อยากปาดอ่าวอะ
ฮะ
อุ้ยล่อใบแดงอ๋อป่าครับเล่นเทนนิสอะเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วรู้ได้ไงอะเฮ้ยสื่อใบแดงจัดเลยกู
ก็หนูเห็น ชื่ออะมาเขียนว่าตบติเสียไม่ได้
แต่เขาไม่แจ้งหรอก ครับ
ใช่
แล้วสรุปว่าถ้ามามีโอกาสมาไทยไหมอะอยากถามอะกูมุ่งแต่เรื่องเดียวอะ
ก็คิดอยู่ว่าจะกลับช่วงปีใหม่
พี่ผมเขาไปหาก็ได้เห็นไหมเนี่ยผ้าพันคออะเขาเตรียมตัวแล้วเนี่ยจะไปนู่น
มึงอะไรเนี่ยไอ้บ้องมึงแหลมไอ้อะไรเนี่ย
พี่ใหญ่
จะไปด่าน้องต่อหน้าสาว
เธอ
ใช่ครับใช่ครับได้หมดครับ
เอามาจริงอะเดี๋ยวพาไปเที่ยว
วายพี่ผมชอบเลยดิ
ได้ครับเวลามาไทยอ่ะอยากไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
อยากไปเที่ยวทะเลอะ
พี่ต่อชอบเลยอ่ะพี่ใช่ไหมพี่พัทยา
เที่ยวทะเลเหรอครับ ทะเลมันกว้างอะครับมันเค็มด้วยอะมาเที่ยวเขาใหญ่เปล่าครับ
ว้า
โหย ก็น่าลองไป
เออในพวกบิ๊กเมาน์เทนอะไรอย่างเงี้ยครับมาเที่ยวครับ
อ๋อ
ไอ้บ้องมึงยิงไกลๆกูดิไอ้สัตว์
ก็น่าไปนะ แต่หนูไปคนเดียวอะหนูไม่ค่อยรู้จักสถานที่เยอะอะมันไม่ได้กลับไทยนาน
ว้ายมาคนเดียวด้วย อ๋อเดี๋ยวผมเป็นคนดูแลให้ก็ได้ครับไปรับไปส่งครับ
ครับพี่ แต่พี่อย่าพาเขาดมเคนะพี่
อ๋อพี่เพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้บ้อง ไอ้เหี้ยอายเขาหมดไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรอ่ะไอ้บ้องอ่ะไอ้เหี้ย
อ่าขอโทษครับพี่ผมเขาเป็นคนดีของแบบเนี้ยเขาไม่ยุ่งไม่มุ่งไม่เน้น
ใช่ครับใช่กินแต่เหล้าครับแต่ไม่สูบบุหรี่ครับกินแค่เหล้าอย่างเดียวพอ
อ๋อ
แล้วพี่สาวกินเหล้าหรือเปล่าครับเนี่ย
ดื่มได้ครับดื่มได้
ว้ายพี่ชายผมชอบเลยอ่ะใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ดื่มได้แต่ไม่สูบครับ
อ๋อแล้วดมไหมครับ
ไม่ดมครับ
จริงๆพี่ผมเขาชอบบอกเงี้ย
แล้วอมปะครับ ไม่ได้กดตัวเอ็นพูด
ถึงจะเล่า
ผมมีอะไรจะให้คุณได้ครับ
อะไรครับ
อ่ะรอตรงนี้สักครู่นะครับแล้วผมมา
โอเคโอเค
คนดูครับคือผมเนี่ยออกมาเอาดอกไม้ให้เขาเลยนะครับเนี่ยโดยเฉพาะเลยคือออกมาโคตรไกลอ่ะคือนอกเมืองอ่ะรีเบลประชาชนอ่ะตรงเนี้ยเพื่อจะเอาดอกไม้ไปให้เขาอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย คนดูว่าโอเคอยู่ไหมคนที่ผมคุยเมื่อกี้คนดูน่าจะชอบอยู่แล้วแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเดี๋ยวไปเอาดอกไม้ที่ตู้แป๊บนึงไกลจัดให้เขารอแค่1 นาทีมาถึงแล้วนะครับทุกคนมีอะไรบ้างวะที่หมอเขาชอบใช้อ่ะ
มี ผงโคเคนพี่
เฮ้ยไม่กูมีหัวใจกลัวไป2 อันเก็บไว้ให้เขา
มีดอกกุหลาบช่อหนึ่งเอาไหม
ดอกกุหลาบหรอเอามาก็ได้
โอเคพี่เปล่าแล้ว
กูมี2ช่อกูให้เขาหมดเลยมีช่อใหญ่ป่าวะแล้วก็อมยิ้มวาเลนไทน์อีกเอาช่อใหญ่มาให้พี่ดีน้องชายรู้งานรู้งานรู้งานแล้วหมอเขาชอบอะไรอีกดีวะแค่ดอกไม้ก็โอเคแล้วมั้งแล้วก็เลี้ยงอาหารเดี๋ยวเขาด้วยดีกว่าคนดู
มี กระเป๋าอะไรพี่ชาย ของที่ผมจะไว้ให้สาวผมให้พี่หมดละ
สวยแสดงว่าเองรู้งานนี่เลี้ยงข้าวสาวด้วยไปน้องชายไปหาหมอกันพี่ให้เขารอ1 นาทีไอ้เหี้ยเอ้ยมึงว่าเกินยังเนี่ย
โอ้โห
ฮะเบลมึงว่าเกินยังมึงว่าหน้าตาพี่แต่งอย่างเงี้ยหล่อปะ
เกินแล้วพี่ โอ้โหเขาติดพี่อ่ะนิดเดียวอ่ะ
ใช่หรอมึงรู้ได้ไงว่าเขาติดพี่
ก็ OC อ่ะพี่จบอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่กล้าดิเรื่องโอซง OC อะน้องพี่ไม่อยากให้เขาเสียใจไง ปากเขาตอแหลจัดอะแต่จริงๆผมก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยดูไปดูมาใช่ไหมคนดู <laughs> ธรรมดาโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยโอเคตอนนี้ผมถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับอุ้ยเขาไม่ได้รอที่เดิมอ่ะคนดู เจอไอ้แลมโบคันเดิมอีกแล้วโอ้ยเบื่อชิบหายเลยวิ่งทั้งวันว่าไงนะว่าไง
ถ้าเขายืนรอพี่เขามีใจ OC ให้พี่อ่ะแต่เขาไม่ยืนรอเขาไม่มีใจพี่หรอก
โอเคเราไปดูกันไอ้นี่เป็นงาน
เขารอพี่น่ะ
วิ
ว่าไงครับ
เลขอะไรครับ
เลข83ครับ
อันนี้ครับผม ให้ครับ
หือ
ครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วก็ตามเด้าครับที่จะให้อีก
โอ้โห
นี่ครับรับเก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะครับเก็บไว้ในตัวก็ได้นะครับอย่าเก็บไว้ในคลังเลยเก็บไว้ในคลังมันเหมือนแบบมันล็อกหัวใจของผมไว้อะแต่ว่าถ้าเก็บไว้ที่หมออะติ่มซำอะมันเหมือนผมอยู่ใกล้คุณตลอดเวลา
เฮ้ย ได้ ได้ครับ
君の虜になってしまえばきっと。
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในตัวนะคะ
โอเคครับอันนี้ข้าวครับผมให้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ชายผมทำเองเลยนะ
น่ารักจัง
แล้วก็นี่ขนมครับเวลาไว้กินเป็นหัวใจหรือว่าเก็บไว้ก็ได้ครับ
อุ้ย
แล้วก็ยืนเฉยๆแป๊บหนึ่งได้ไหมครับผมมีอะไรจะให้คุณติ่มซำด้วยแบบเสียง boxing กูรังเกียจเสียงตัวเองว่ะยืนอยู่เฉยๆครับ
ครับ
ให้หัวใจเขาติดตรงแก้มนะคุณดู
เฮ้ยน่ารัก
อันนี้มันเหมือนสำหรับคนแบบมีเจ้าของแล้วอะครับมีหัวใจติดให้ผมบ้างดีครับได้ไหมครับ
อุ๊ย ได้ค่ะ
อุ้ยเฮ้ยเอาจัดผมมีบ้างป่ะคุณดูขอบคุณครับ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปกหาน้องแล้วนะครับขอบคุณ
พี่ตอน
โอเคค่ะ
นะครับ
ไม่มีแบบกอดเลยเหรอพี่
อุ้ยมันขอคุยก่อนได้ไหม
อ๋อ
ให้เกียรติเขาไง
ก็ว่ากอดเอาแรงใจเงี้ย
ไอ้เบล ผมพูดซะกูไปไม่เป็นเลยเนี่ยกูบิดซ้ายบิดขวาอยู่เนี่ยเดี๋ยว ให้เจอกันบ่อยๆก่อน
โอเคค่ะน่ารักมากเลย
อะไรนะ
น่ารักมาก
ครับขอให้
ค่ะ
น่ารักแบบนี้นานๆครับ
เช่นกันนะคะ
ครับผม เสียง boxing จัดอะโอเคปะ คุณดูเขามาทุกเที่ยงคืนนะครับ
จะไปไหนต่อ
ก็น่าจะไปหาน้องครับทำข้าวให้น้องก่อนครับคนละจาน
โอเคครับ
ที่จริงอะกูจะไปปล้นต่อเจอกันนะครับ
เจอกันครับ
คนดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะถ้าอยากมี EP หน้านะครับเจอกันไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแบบอายตัวเองว่ะเฮ้ยแล้วเสียงกู boxing ป่ะเสียงพี่ boxing ป่ะ
โหโคตรหล่อ boxing จัดอะพี่
หล่อจะ
โอเคโอเค
เขาลงพีเลยอะพี่ตอน
หลงเลยเหรอ
พี่ต้องมาบ่อยๆแล้วน่ะเขายืนมองพี่อยู่อะน่ะชี้ด้วย
เออ เอาจริง
เลยดิ
พี่แม่งหล่อจัดเลย
ปกติไม่มีใครรอแล้วนานขนาดเนี้ยเขามีใจแหละเออจริงพี่
ได้เหรอ เขามีใจก็โอเคกลัวเขามีผัวเลย
แต่มีผัวไม่มีผลนะพี่
เย็ดลือมีผัวไม่มีผล
เฮ้ยเยลู
พี่เคยได้ยินป่ะพี่คนใน IC อ่ะแม่งทะลักออกไป
น่ะเหลี่ยมอีกแล้ว
OC ง่ายกว่าคนใน
แหลมอีกแล้ว
OC เข้ามาใน IC อ่ะพี่
โอ้โห บ้องแหลมตลอด quest ไม่ทำงานไม่ทำโอเคทุกคนเอาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันถูกใจมาด้วย